ค่ะ วันนี้นำเมนูผัดไทยเส้นเล็ก มานำเสนอนะคะ อันดับแรกเราก็ผัดกระเทียมใส่หอมด้วยก็ได้นะคะ ผัดเต้าหู้ก่อน ส่วนน้ำซอสเนี่ยเราทำไว้ก่อนหน้านี้แล้วค่ะ มันก็จะมีส่วนผสมของน้ำตาลปี๊บ น้ำมะขามเปียก แล้วก็น้ำปลาชูรสนะคะ ส่วนเพิ่มความหอมให้กับน้ำซอสก็จะเป็นหอมกระเทียมเจียวค่ะ ปรุง ผสมรสให้เราชอบนะคะ ตามที่เราชอบ แล้วเราก็นำมาใช้ได้ ในยามที่เราจะผัดไทย ยามใดเราก็เอาน้ำซอสที่เราทำไว้มาใช้ได้เลยนะคะ ใครจะใส่กุ้งสดก็ได้นะคะ ผัดไทย ถ้าเราทำน้ำซอสอร่อย ผัดไทยเราก็ออกมาอร่อยค่ะ น้ำซอสทำไม่ยากค่ะ ทำไว้เก็บ ทำเก็บไว้ใช้คราวหน้าก็ได้ เก็บไว้ในตู้เย็นก็ไม่เสียนะคะ เพราะเราทำสุกแล้ว สีสันน่ารับประทานค่ะ อร่อยค่ะ